ในส่วนของแพมเพิร์สนี่มีอยู่50นะครับ50นะครับมีทั้งไซส์
มาแล้วค่ะลูกเพจค่ะขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงอีกรอบหนึ่งนะคะ
M L XL นะครับแล้วก็จะมี ในส่วนของ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ
แชมพูสระผมจำนวนหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงเข้ามาคอมเมนต์กันเลยนะคะถ้าเสียงชัดเจนกด 1ให้แอดมินหน่อยนะ
นะครับของเด็กเล่นที่เราเตรียมไว้สำหรับในส่วนของโรงเรียนในวันพรุ่งนี้มีครับ อันนี้คือของคุณจาวนะครับซึ่งเป็น ผู้สื่อข่าวของเราแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของชมรมด้วย
ตอนนี้นะคะอีจันนะคะอยู่ที่เกาะพะงันนะคะ
น้องตาวขอโทษด้วยครับ
เรามาแจกของ
ส่วนของตรงนี้น้องตาวก็ไปโรงเรียนไหมครับ จากเลยนะน้องตาวนี่ก็เป็นตัวแทนเป็น
เรานะคะ มาเนรมิตสุขให้
ที่ปรึกษาของชมรมแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวที่นี่ของเราด้วยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ
เด็กชาวเลเกาะพะงันโดยการมามอบของขวัญชิ้นแรกให้กับน้องๆนะคะเมื่อวานเราไปที่สุราษฎร์ธานีมา
คุณสมเกียรตินะครับไม่รู้ว่า ช่วยระดมของอยู่เมื่อสักครู่นะฮะเดี๋ยวก็ร่วมกัน
วันนี้นะคะ เราก็มีโอกาสมาที่เกาะพะงันนะคะ
นี้นะครับ ก็ ยินดีต้อนร
นำขัองที่จำเป็นมามอบให้กับน้องๆชาวเลที่เกาะพะงันซึ่งเป็นลูกหลานชาวประมงของที่นี่นะคะ
บหลาย ๆท่านนะครับมาที่นี้โดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ของเราหลายท่านนะท่านพันตำรวจเอก ปัญญานะฮะผู้กำกับสภ.
ซึ่งวันนี้ก็มีท่านนายอำเภอมาต้อนรับนะคะ
พะงันนะครับแล้วก็
ซึ่ง
ขออนุญาตเรียกพี่ป้อมแล้วกันนะครับเจ้าท่านนะครับของพะงันเรานะครับก็เดินทางมาสาธารณสุขด้วยครับที่
บุญครั้งนี้นะคะหรือกิจกรรมครั้งนี้อีจันนะคะได้ทำกับชมรมสื่อออนไลน์ภาคเหนือนะคะ ได้ยินชัดเจนนะคะลูกเพจค่ะใครชมอยู่ที่ไหนคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
เข้ามาในพื้นที่แล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยในเรื่องของ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้สูงวัยด้วยนะครับและรวมไปถึงตัวแทนของผู้ที่เรียกว่า เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยครับก่อนอื่นผมคงจะ
เอารายการนะ ได้แล้วได้แล้ว
เรียนเชิญพี่จันมีอะไรพูดหน่อยไหมฮะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ อาจจะ ยังไม่รู้จักใครแต่ว่าก็ดีใจที่ได้เจอกันค่ะ
นี่นะคะก็คือ มีคนมารอรับของนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ น่าจะมีลูกเพจอีจันอยู่ที่นี่บ้างเนาะมีบ้างไหม
มีค่ะ
โอ้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ตกใจตกใจ
ค่ะวันนี้ดีใจค่ะที่ได้มาถึงที่นี่พอดีเมื่อวานมีภารกิจที่กระบี่มาเยี่ยมคนแก่ที่อำเภอเมืองนะคะแล้วพอดีพี่ปุ๋ยชวนมาบอกว่าจะมีมอบของที่นี่เราก็เลยปันของบางส่วนของเราลงในพื้นที่ก็ยินดีนะคะเป็นอาจจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันเนาะเราไม่ได้คุยเรื่องปัญหาในชุมชนเรื่องอะไรมาก่อนตอนนี้มีแต่ของที่เรามีอยู่ ที่ทีจันเนี่ยจะมีของได้รับบริจาคมาจากลูกเพจค่อนข้าง
อุ้ยมีคนรับชมจากลาวด้วยสวัสดีค่ะสบายดีค่ะ
เรื่อยๆมาเรื่อยๆตอนนี้เราก็เลยจัดสรรบางส่วนที่คิดว่าจำเป็นนะคะอย่างทั้งข้าวสารอย่างแพมเพิร์สอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมอบของให้กับทาง ตัวแทนนะคะแล้วก็มีเด็กเด็กน้อยมารับด้วยนะคะซึ่งคนที่เนี่ยนะคะก็เป็น
ลงมาก่อนแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเรารู้จักกันเราได้เห็นปัญหากันเราได้มองหน้ากัน
เด็กส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานชาวประมง
อาจจะได้รู้ว่าความต้องการจริงๆของเรา
นะคะถึงแม้ว่าเกาะพะงันในสายตาหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเขามีความเจริญแล้วแต่ก็ยังมีกลุ่มเปราะบางบางกลุ่มที่ยังต้องการความช่วยเหลือนะคะลูกเพจคะ
คืออะไรมีอะไรบอกมาได้นะคะถ้าอะไรจำเป็น จะไปบอกต่อจะไปบอกคุณต่อแล้วเดี๋ยวเรา ลงมาเพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างทางไหนก็ยินดีนะคะ
ชมรม สื่อออนไลน์ภาคเหนือเนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่า กลุ่มเปราะบางเหล่านี้ก็น่าจะได้รับการสนับสนุนนะคะโอกาส
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณ นะคะที่ได้เจอกันวันนี้ค่ะ
ก็น่าจะได้รับโอกาสเหมือนคนอื่นๆทั่วไป
ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเกาะพะงัน
ครับก็ ผมแนะนำตัวนะมาปีหนึ่งแล้วก็แนะนำตัวใหม่ได้นะ
อันนี้นะคะท่านนายอำเภอนะคะก็
อาจารย์สุนทรวิจิตรครับนายอำเภอเกาะพะงันวันนี้ต้องขอบคุณทางเพจจันนะครับโดยคุณจันมาเอง
มากล่าวต้อนรับ <laughs>
เพจอีจันแต่ว่าคุณจัน ชื่อเพจนี่ก็ชื่อเพจอีจันนะครับแต่วันนี้คุณจันมาด้วยตัวเองนะครับนำของหลายอย่างมาให้กับพวกเรานะครับซึ่งวันนั้นน้องปุ้ยนะประสานมานะครับอาปุ๋ยประสานมานะครับผมก็บอกว่า ของเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายก็เดี๋ยวให้ทางท่านสาธารณสุขนะครับซึ่งเขามีข้อมูลผู้ที่จะ ได้รับการจัดสรรของพวกนี้อยู่แล้วนะครับประสานกับทางสาธารณสุขประสานกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อจะได้คัดสรรคนที่มารับได้ถูกกลุ่มนะถูกกับคนที่จะได้นำไปใช้จริงๆนะครับเพราะนั้นก็วันนี้เนี่ยตามที่ได้รับ จัดสรรรายชื่อมาเนี่ย60-70 คนเนี่ยก็เป็นคนที่ สมควรที่จะได้รับของจากทางเพจอีจันจริงๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ คนที่มารับเนี่ยท่านเห็นใส่เสื้อเหมือนกันเนี่ยก็คือเป็นอสมเนื่องจากว่าคนที่ลำบากจริงๆเนี่ยผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มเปราะบางเนี่ยคงไม่สะดวกที่จะมานะครับคงไม่สะดวกที่จะเข็นรถมาหรือว่าอะไรมาก็จะมีผู้แทนของแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านมารับแล้วก็ไปมอบต่อนะครับไปมอบต่อให้กับ ในชุมชนที่รับผิดชอบอย่างอสมหนึ่งคนเนี่ยก็จะรับผิดชอบอยู่แล้วประมาณ10 ครัวเรือนถ้ามีกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางอยู่ใน10 ครัวเรือนที่รับผิดชอบเนี่ยเดี๋ยวทางอสมจะรับไปแล้วก็ไปมอบให้นะครับโดยการ
นี่นะคะท่านนายอำเภอก็กล่าวต้อนรับทีมงานอีจันนะคะ
กำกับดูแลประสานงานของท่านสาธารณสุขอำเภอและท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนะครับ
แล้วก็
ได้
ต้องบอกว่า
คัดเลือกมานะครับก็คิดว่า
กิจกรรมครั้งนี้ต้องขอบคุณสังคมอีจันด้วยนะคะว่า
ตรงตามวัตถุประสงค์ของกลุ่ม
เพราะหนึ่งนะคะของทุกอย่างก็คือ
เดี๋ยวมีตัวแทนทางสาธารณสุขแจกหรือยังไงครับที่จะรับมอบเนี่ยมีทั้งคนที
จากเพื่อนอีจันแล้วก็สังคมอีจันที่
่เจ้าตัวจริงๆด้วยนะครับที่เป็นเจ้าตัวจริงๆมารับด้วยแล้วคนที่ไม่ได้มาก็จะมีอสมมารับแทนแต่ก็คงไม่ครบทุกคนเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยท่านสาธารณสุขรับแทนไว้
ฝากสนับสนุนให้กับน้องๆชาวเลมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพประทับใจการมอบนะคะทั้งเด็กๆและก็ผู้ใหญ่ที่มารอรับมอบในวันนี้นะคะ
นะครับเดี๋ยวท่านสาธารณสุขอำเภอรับแทนไว้แล้วจะไปจัดสรรตามวัตถุประสงค์ของทางเพจทุกประการนะครับผมในนามของอำเภอเกาะพะงันนะครับท่านนายอำเภอผมนายอำเภอแล้วก็มีวันนี้มีท่านเจ้าท่ามาด้วยนะครับมีท่านผู้กำกับมาด้วยนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าอุทยาน ชาติทานเสด็จเกาะพะงันมาด้วยหลายๆท่านนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางคุณจันนะครับเพจจันทีมงานทุกคนขอบคุณทางในพื้นที่ด้วยมีน้องจาวน้องหนุ่มหลายๆคนนะครับที่ประสานงานมานะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็ผมก็ฝากแค่นี้ครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับผมก็อย่างที่เราแจ้งทุกท่านได้ทราบนะครับว่าทางอำเภอโดยท่านนายกกิ่งกาชาดครับขอแสดงตัวหน่อยนะครับท่านนายกกิ่งกาชาดครับ
<laughs>
<laughs> ผมทราบอยู่แล้วนะครับ
คือปกติเนี่ยปกตินายกกิ่งกาชาด คือโดยปกติเนี่ยครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดก็จะเป็น ภรรยาของผู้ว่าการจังหวัดนายกของกิ่งกาชาดอำเภอก็จะเป็นภรรยาของนายอำเภอเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เป็นส่วนใหญ่หนึ่งเขาไม่ได้บังคับนะครับอย่างเกาะสมุยเนี่ยนายกกิ่งกาชาดก็ไม่ได้เป็นภรรยาท่านนายอำเภอ ก็เป็นคนนอก ที่พี่แต๋วเป็นส่วนของเกาะพะงันเนี่ยถ้าภรรยาไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดหรือมีภารกิจหรือนายอำเภอโสดก็จะให้นายอำเภอเป็นเองก็ได้ ผมไม่บอกนะกรณีของผมเป็นกรณีไหน ผมไม่บอกว่าติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดหรือโสดผมไม่บอกเป็นกรณีไหนแต่ผมเป็นเองที่นู่น
เข้าใจแล้วนะครับเข้าใจตรงทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยท่านสาธารณสุขมีอะไรจะพูดไหมครับท่านครับในฐานะที
เอาหน่อย่
ท่าน
ผู้ประสานงานในเรื่องการคัดเลือกบุคลากร
ประสานงานในเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงและดูแลในเรื่องนี้โดยตรงครับ
มาใหม่ด้วยแนะนำตัว
<laughs>
ครับก็เรียนท่านนายอำเภอครับเรียนท่านหัวหน้าส่วน เรียนท่านหัวหน้าส่วนนะครับเรียนทาง คุณจันทร์นะครับแล้วก็ทีมงานเพจจันทร์นะครับรวมทั้ง พี่น้องอสมนะครับวันนี้ซึ่งท่านก็ดูแล ผู้ป่วยในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนตรงนี้นะครับก็แนะนำตัวท่านนายอำเภอนะครับผมชื่อที่วาชูชีพครับก็มารับตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอที่เกาะพะงันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางคุณจันทร์นะครับที่นำของ ซึ่งมีความจำเป็นต่อผู้ป่วยนะครับซึ่งเกาะพะงันก็ตามทะเบียนนะครับที่มอบไว้เนี่ยประมาณ78ท่านนะครับที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็วันนี้ก็ ส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณ70กว่าท่านนะครับก็วันนี้ก็มีบางส่วนนะครับตามที่ท่านนายอำเภอแจ้งนะครับว่าก็จะมีบางส่วนมารับนะครับแล้วก็มีทางตัวแทนอสมนะครับซึ่งก็เหมือนที่นายอำเภอแจ้งอาจจะมาไม่ครบนะครับแต่ว่าก็ถือว่าจะเป็นส่วนกระจายในความช่วยเหลือที่ทางคุณจันทร์มอบให้นะครับ
ก็มีทั้งตัวแทนแล้วก็มีทั้งผู้สูงอายุและเด็กนะคะมารับในวันนี้ท่านนายอำเภอก็บอกว่าบางท่านเนี่ยก็มาไม่ได้
ไปยังกลุ่มของ ผู้ป่วยที่ รอรับความต้องการนะครับ
นะคะเพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะแต่ว่า
ก็ขอบคุณทาง เพจอีจันนะครับโดยคุณจันและก็
สิ่งของที่เราเตรียมมาในวันนี้ทุก
ทาง
อย่างนะคะก็จะส่งถึงมือผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็กลุ่มเปราะบางทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ
เครือข่ายของคุณจันนะครับที่เป็นช่วยประสานงานให้เรื่องนี้ บรรลุนะครับแล้วก็สำเร็จนำไปสู่ของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเกาะพะงันครับขอบคุณคุณจันและก็เพจจันครับขอบคุณครับ
ครับอย่างที่ท่านสาธารณสุขกล่าวนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับหลายๆภาคส่วนนะครับท่านผู้กำกับวันนี้ก็มาดูแลด้วยตนเองนะครับรวมไปถึงท่าน ทิกพรท่าน หัวหน้าอุทยานพาเสด็จนะครับที่มาร่วมในการมอบและแจกนะครับสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยในขณะเดียวกันในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาเราก็จะมีการมอบของเล่นนะครับให้กับ ศูนย์เด็กเล็กและนักเรียนที่โรงเรียนบ้านใต้นะครับเพื่อใช้เป็นการเรียนรู้นะฮะมีทั้งหนังสืออ่านเล่นด้วยนะครับแล้วก็จะมีข้าวที่จะมอบให้อีก80ถุงเป็นอาหารกลางวันนะครับรวมข้าวทั้งหมดที่เรานำมามอบให้ข้าวสาร น้ำหนัก5กิโลนะครับ150ถุงนะครับของเด็กเล่นนี่100ชิ้นนะครับมีหลากหลายเลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของแพมเพิร์สตอนนี้ มีอยู่50นะครับอีก20เนี่ยเดี๋ยวน้องจาวนะครับจะสมทบนะครับในส่วนของตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชมรมสื่อออนไลน์เพราะเราได้ดำเนินการร่วมกันและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น มาล่าสุดเลยครับเรียกว่าส่งมาสดๆร้อนๆนะครับพี่จันก็เมื่อกี้เช็คด้วยตนเองเลยนะฮะนั่นคืออะไรครับพี่จัน
อันนี้เป็นแชมพูู
แชมพ
แชมพูเนี่ยเป็นของบริจาคอะค่ะได้มาแต่ว่าจันบอกนิดนึงนะคะแชมพูเนี่ยมันใกล้หมดอายุต้องรีบ turn จันเอามาจริงๆแล้วมีเยอะมากแต่จันกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาจันก็เลยเอามาเฉพาะคนที่เต็มใจจะใช้นะคะมันประมาณสักอีกสักเดือน2เดือน ก็ถ้าเกิดใครได้แล้วก็ใช้เลยอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเอาไปเก็บเนี่ยคงไม่รอดนะคะ <laughs> แล้วก็เลยเอามานิดเดียวที่เหลือจันยังคิดไม่ออกเลยจะทำยังไงเพราะเขาเพิ่งให้จันมา ก็เคลียร์ไม่ทันบางทีมันไม่มีคนดูแล ค่ะส่วนนมอันนี้ก็อีจันเคยแจกนมเนาะไม่รู้ใครเคยได้รับนมจากอีจันบ้างก็อันนี้เหมาะสำหรับเด็กน้อยค่ะตามอายุเลยนะคะบางคนตัวเล็กที่ไม่รู้เขาจะกินตามยี่ห้อหรือเปล่าอันนี้ทางสาธารณสุขเป็นคนจัดการต่อได้เลยเนาะคะหรือว่าที่มาวันนี้ก็จริงๆถ้าเขาทานยี่ห้อนี้ได้ก็รับได้เลยค่ะเพราะมันอายุถึง3 ปีอยู่แล้ว น่าจะได้เนาะตัวเล็กๆที่มา
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่จันเรียนให้ทราบนะครับว่าของที่สั่งมาบางอย่างเนี่ยก็ต้องรีบใช้นะครับภายใน2เดือนนี้นะฮะแล้วก็บางอย่างนี้สามารถใช้ได้อีก3ปี
ส่วนนมนี่ไม่มีปัญหา นมนี่อายุยืนอยู่
ครับผม
ก็มี S26 กับดูโปรนะคะไม่รู้ว่าเด็กน้อยทานยี่ห้ออะไร
ครับ
ตอนโควิดที่เราแจกนมมันแจกทุกยี่ห้อเลยนะเพราะว่าเด็กกินยี่ห้อไหนกินยี่ห้อนั้น
เป็น
แล้วมันทั่วประเทศอ่ะตอนนั้นเรามีทุกยี่ห้อเลยตอนนี้มันเหลืออยู่ตอนนี้เป็นอีกชุดอันนี้ได้มาจากมูลนิธิปวีนานะคะรู้จักพี่ปวีนาเนาะ เราก็ทำงานร่วมกันข้าวก็ได้มาจากทางมูลนิธิเพชรเกษม นะคะ
ครับผม
เราทำงานร่วมกันหลายหลายเครือข่ายเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะสบู่ ขอโทษแชมพูเนี่ยเน้นย้ำเป็นแชมพูนะครับไม่ใช่ครีมทาหน้า นะครับเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
<chuckles>
นะครับ
แชมพูนะคะแชมพู
แชมพูนะฮะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับแล้วก็
เป็นแชมพูนะคะก็จะมีแชมพู
มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมด้วย
นะคะแล้วก็
บางท่านเห็นภาพอย่างนี้ไปนึกว่าเป็นครีมทาหน้าไม่ใช่นะครับของกล่าวนะครับ
นมเด็ก เนาะ แล้วก็มีแพมเพิร์สนะคะข้าวสารซึ่งวันนี้ก็เราจะมอบบางส่วนนะคะอีกส่วนหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะคะ
นะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญหัวหน้า
มอบเลยนะ
เราก็จะไปมอบให้กับ
สวนและพี่จันช่วยมอบแล้วก็สำหรับท่านที่จะเข้ามารับขอให้เป็นแถวหน่อยนะครับอาจจะเป็นแถวละสัก
น้องๆที่โรงเรียนบ้านใต้นะคะ
ตามจำนวนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่านครับแล้วก็มารับไปกันแล้วก็ถ่ายภาพอยู่นะฮะ
คือไม่ได้ว่าทุกคนใช่ไหม
ก็ตอนนี้มีทั้งตัวแทนแล้วก็มีทั้งเจ้าตัวโดยตรงมาครับมีอยู่2 ส่วน
ต้องจัดเป็นชุดอ่ะ
ใช่ครับ
ใครจะรับข้าวสารใครจะรับแพมเพิร์สใครจะรับจัดยังไงครับ
น่าจะต้องจัดเป็นชุด
ครับ
ต้อง
อ่ะ
คือเรามีเดี๋ยวถามก่อนข้าวสารมีพอสำหรับ70กว่าคนที่มาไหมครับ รับ70กว่าถุง
มีครับมีอยู่70เลย
และแพมเพิร์สมีครบ70กว่าอันไหมครับ
แพมเพิร์สเนี่ยมีอยู่50อีกส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ให้ซองไปและเอาไปซื้อเอา
เอางี้ได้ไหมคะเอาอย่างนี้ดีไหมรับแต่ข้าวสารส่วนแพมเพิร์สเนี่ยเดี๋ยวให้ตัวแทนของทางสาธารณสุข
เอาไป กระจายดีกว่าเพราะบางคนก็ไม่จำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สนะ
ไปกระจายดีไหมคะเพราะข้าวสารเนี่ย
รับข้าวสารคนละถุงไปก่อนแล้วกันนะ
ก่อนเนาะ
อย่างนี้ดีกว่านะ
ค่ะแล้วส่วนใครมีเด็กจะรับนมรับได้เลยนะคะส่วนแชมพูเดี๋ยวจะเปิดไว้ให้แล้วใครหยิบได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ ชาวบ้านนะคะต่อแถวรับข้าวสารแล้วก็ใครที่มี
ตามนี้นะครับตามที่พี่จันเรียนให้ทราบนะครับผม
จะเป็นต้องใช้นะคะเดี๋ยวเราก็จะจัดสรรให้อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวก็เดินมารับนะ
ครับ เดี๋ยวขอจัดแป๊บหนึ่งนะฮะจัดของแป๊บหนึ่งนะครับจัดเรียง ช่วยส่ง นายอำเภอพี่ผู้กำกับปัญญาครับเชิญครับแล้วก็
คือหลังจากมอบเสร็จนี่เสร็จเลย
พี่กำพอท่านที่กำลังครับเชิญครับ
หมายถึงว่าเดี๋ยวทุกคนที่ผ่านมาก็เดินมารับข้าวสารแล้วก็เดิน เสร็จเลยแต่ว่าใครจะรับนมรับแชมพูก่อนก็รับมาก่อนเลยแล้วก็มารับข้าวสารหนึ่งถุงแล้วก็เสร็จเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะก็คือใครที่จะรับชมพูก็ เดินรับจากทางด้านนู้นมาเลยเสร็จแล้วก็มารับข้าวสารนะครับเอาอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าท่านนายอำเภอจะอยู่ตรงด้านข้าวสารและส่วน ด้านนี้ก็จะมีทั้ง ท่าน ผู้กำกับนะครับเจ้าท่านะครับท่านหัวหน้าอุทยานพาเสด็จนะครับแล้วก็ท่านสาธารณสุขนะครับแล้วก็มีพี่จัน
ของหนักๆก็จะให้ผมยกไง ถามว่าเท่ากับ
นะและทีมพวกเรานะครับ
แชมพูอะไรมันเบาๆไว้ทางนั้นแต่ข้าวสารมันหนักแต่ผมยกไง
เดี๋ยวเราจะเริ่มแจกกันเลยนะคะลูกเพจขาก็ชาวบ้านก็มารอรับกันแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวที่รับข้าวสารครับที่เป็น
ครับที่เป็นกลุ่มชาวประมงครับสามารถเข้ามารับข้าวสารได้เลยนะเดินมารับเลย
ประมง ข้าวสารมา เชิญต่อ ในชื่อครับอามโนตามชื่อนี้เลยครับ
นะครับ อ่ะคุณเจ้าเป็นคนอ่านชื่อกันแล้วกัน
ครับเดี๋ยว คุณนุสนครับคงเจริญครับสมาชิกองค์กรชุมชนชาวเลหัวเตียงจะมารับข้าวสารจากพี่จันนะครับ แล้วก็ ฝากเป็นชื่อไว้หน่อยก็ได้นะจะได้ทราบว่า
ครับเดี๋ยวรับข้าวสารจากท่านนายอำเภอเลยนะครับกับท่านผู้กำกับครับแล้วก็เดินมารับ แชมพูสระผมได้ครับ
เดี๋ยวคนต่อไปคุณเสาวนีนะครับ
รับทางนู้นก่อนเลยครับรับแชมพูจากพี่จันเลยนะฮะแล้วก็
คุณเสาวนีมีสิทธิ์ครับ
ครับผม ทางนู้นช่วยมอบได้เลยครับ ครับผม
นี่นะคะถ้าบ้านไหนที่มี
ท่านเจ้าท่าครับท่านที่คำพรครับท่านนายอำเภอครับอยู่ด้านนู้นเลยครับแยกกันครับ
เด็กมีสมาชิกเยอะเราก็ให้ไปนะคะ
นะครับคุณเจ้าครับช่วยแจ้งชื่อเลยครับ
ครับคุณเสาวนีครับคุณเสาวนีนะครับคุณเสาวนี
นี่นะคะข้าวนะคะ
นะครับคุณจารุวัฒน์
ครับได้ยินชื่อเชิญเลยนะครับ
ครับคุณจารุวัฒน์ นะไม่มานะครับข้ามไปก่อนนะคุณกฤษดาศรีทองกุลครับผม ครับ ใครได้ยินชื่อแล้วมาเลยนะครับ ครับ คุณณัฐวุฒิใจมั่นครับผม
เชิญรับ
คุณ
ข้าวสารครับ
เราไม่มาครับ คุณเชิดชัยครับคุณเชิดชัย
เชิญเลยครับ
คุณจตุรงค์มาไหมครับไม่มา ครับคุณสมบัติคงเจริญ พ่อครับเป็นประธานอยู่ข้างบนพอดีเลย
<laughs>
ลงมารับครับ ครับแล้วก็คนต่อไปอานนท์น้องอานนท์ครับน้องอานนท์ศรีแก้ว คุณสมพิษกล้าหาญครับผมเดี๋ยวใครมีลูกหลานที่สามารถจะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับรับเชิญเลยครับข้าวสาร
รับแชมพูก่อนค่
ของลูกได้ด้วยนะครับ
ต่อครับ
ะ
เดี๋ยว สมพิษกล้าหาญ
เชิญเลยครับ
นี่นะคะก็รับแชมพูแล้วก็สารบ้านไหนที่มีเด็กเดี๋ยวเราก็จะแจกนมด้วยนะคะ
จักรพงษ์แซ่ฮั่นครับ ณรงค์เดช แซ่ฮั่นไหมนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะรับแชมพูก่อนเลยค่ะ
จักรพงษ์มาแล้วณรงค์เดชแซ่ฮั่นมาไหมครับ
คุณณรงค์เดชแซ่ฮั่นนะครับเชิญนะครับได้ยินแล้วก็เชิญเลยนะครับเชิญรับเลย
โอเคไม่มานะครับเดี๋ยวผ่านไปก่อนอัธสิทธิ์คมเจริญครับผม
คุณอัธสิทธิ์พงษ์เจริญครับเชิญเลยนะครับ เป็นชุมชนชาวประมงนะครับ
คุณพิสิทธิ์ บุญกอง
ครับผมเชิญรับข้าวสารจากนายอำเภอกับท่านผู้กำกับแล้วก็
คุณวีรวุฒิพิริยสถิตครับผม
หัวหน้าอุทยานครับ
พิริยสถิตนะวีรวุฒิพิริยสถิต ครับผมพิษณุไป
นี่มีน้องด้วย
พิษณุบุญกองไปแล้วยัง ได้ยินเวที พิษณุบุญกองไปหรือยังครับ
อันนี้นะพี่ใจ
นี่มากฤษดา
นี่นะคะน้องก็เอานมได้นมด้วย
กล้าหาญมาหรือยังครับพี่กล้าหาญ โอเค วีรวุฒิเรื่องไหนนะพิษณุบุญกองกฤษดาศรีสว่างครับผม
ตัวเล็กกินอะไรมา
ครับกฤษดาศรีสว่างครับผม
เขาฝากได้
คุณชาติชาย สว่างจ้า ชาติชายสว่างจ้ามีไหมครับไม่มีนะทำไปก่อนนะครับวิสูตรบุญกองครับจตุครับ นงนวล
รับข้าวสารได้
มาลา
มารับข้าวได้เลยค่ะ
ครับ
นกนวล
เอาอะไรครับ
ชาคริตบอกได้นะครับ
ครับเสร็จแล้วรับข้าวครับพ่อจะรับข้าวใช่ไหมครับ
ชาคริตชัยยุทธ
เชิญตรงนี้เลยค่ะ
ด้านนี้เลยครับด้านในอำเภอได้เลยครับ
โกศินทร์
เชิญข้าวสารที่นายอำเภอเลยครับ
วิเชียรเชื้อ มีไหมครับโกศินทร์วิเชียรเชื้อ
นี่นะคะก็ ชาวประมงที่นี่ก็จะมีทั้ง เป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะเราก็แจกให้
ข้าวสารต่อเลยนะครับรับจากพี่จันเสร็จแล้วก็ไปที่
เดี๋ยวมีหลานตัวเล็กๆขอนมได้ไหมครับ
หมดเลยตามคนที่มาลงชื่อนะคะ
มีหลานเล็กๆ
อ๋อเขามี
นะ
ชำตาลแซ่ด่างครับผม
เอาข้าวสารใส่นี่เลยครับ นี่ครับ
ลูกมาครับลูกมาลูกนายมาครับมารับแทนพ่อก็ได้ครับ
น่ารักมากนะคะบางคนก็ห่วงหลานนะคะมาคนเดียวแต่ว่าก็ห่วงลูกห่วงหลานก็หอบของไปให้ด้วยนะคะ
สุรัตน์ สุโขรัตน์แซ่ด่าง ไม่มา ทศพรคงปล้อง ทศพรคงปล้อง
ว้า
ไม่มานะครับ วีรพันธ์สีแก้ว
ครับ
มารับข้าวสารได้เลยค่ะ
รับ
ต่อไปครับ
สบู่จากท่านนายอำเภอได้เลยนะครับ
วานีชมจันทร์ครับ
ครับผม
สมยศเสาวรี
ครับรับข้าวสารจากท่านผู้อำเภอเลยครับ
จรัญพงษ์เจริญท่านมาไหมครับ ภาสกรสองเมือง ภาคครับ เสริมโชคเรืองจันทร์ถูกไหม
นี่นะคะ เขาก็แจกให้กับทุกครัวเรือนทุกบ้านที่มาลงชื่อ
สมศักดิ์ทองศรี
ก็
นะคะ
การุณชวลิต
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ่ายกับอสมก็ได้
ไม่มานะโอเค นายสุรพงษ์พรหมเจริญ ยุรนันท์ พี่เต้ครับน้องเต้น้องเต้
ครับคุณเต้ครับเชิญครับ
ขออนุญาต เขาได้ ขาเขาเสียด้วยแต่ขาจะอยากจะขอสัก ให้ได้รวมกับ
อันนี้นะก็กลุ่มเปราะบาง เอา
จรัญ คุณจรัญมาแล้วเหรอ
เอาลงไหมครับ
ไม่เอา
เอาชมพูไหมพี่ รับด้านนี้เลยครับ
เอาแชมพูด้วยค่ะพี่รับแชมพูด้วยค่ะ
ข้าวสารด้านนี้เลยครับ
มีลูกไหมครับ กินนมไหม โอเคไม่กินนมนะ
ไม่ดื่มนมนะครับ
เจเรวุฒิบัวหลวง เจเรวุฒิบัวหลวง
มาไหมครับ ได้ยินชื่อลุกมาเลยนะฮะ
เจเรวุฒิบัวหลวงไม่มานะ เล็กประสงค์
คุณเล็กประสงค์ครับมายังครับ
สัญชัยทองจันทร์
คุณศักดิ์ชัยทองจันทร์
สัญชัย
อันนี้นะคะน้อง
มาไหมครับเล็กมาครับ
ๆอุ้ยน่ารักมองนี่ลูกมองนี่ลูกเอ๊ ไม่เอานมเหรอลูก
ครับผม
อ๋อกินนมกล่องแล้ว
เดี๋ยวสักครู่เราจะมีถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับ
โอเค
ถ้าคนไหน สะดวกอยู่ใกล้ๆก็เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกัน
ของ ชาวเลเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ที่เหลือแต่ผู้ป่วยติดเตียงส่วนหนึ่ง
ครับผม
วันนี้นะครับที่ รายชื่อพร้อมแล้วเราเอาคนที่พร้อมก่อน
โอเคได้ครับผม
ครับ
เราเรียนเชิญ
ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
ตามรายชื่อนะฮะที่พร้อมแล้วนะครับผู้ป่วยติดเตียง
ขออนุญาตที่
เดี๋ยวนะคะก็จะมีตัวแทนของอสมนะคะ ก็จะมารับข้าวสารแล้วก็ ของใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ผู้ป่วยติดเตียงนะครับถ้าเกิด คาดว่าผู้ป่วยติดเตียงไม่น่าจะมารับเองได้นะต้องใช้ตัวแทน นะครับก็จะเป็นอสมบ้างนะครับแล้วก็เป็นญาติ ได้ครับได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทั้งข้าวสารแล้วก็แพมเพิร์สนะคะ ที่จะแจกให้กับ
เดี๋ยวใครมาช้า
ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ตลาดอ๋อนี่ครับตลาดกอง เดี๋ยว รายชื่อแรกนะครับคุณฉลาด พุ่มทองครับผู้ป่วยติดเตียงมี
ฉลาดพุ่มทองใครรับแทน
ภรรยามารับแทนนะครับ ตัวแทนนะครับภรรยารับแทน
อันนี้นะคะก็มอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะลูกเพจคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆในการ
คนที่สองครับผม เรียน ยายเรียนแท่ด่านครับขอญาตหรือว่าขอสอบถามครับยายเรียน
มอบของนะคะ เป็นของใช้ที่จำเป็นให้กับกลุ่มเปราะบางบนเกาะพะงันนะคะ
แท่ด่านมีตัวแทนมารับแทนครับ
ก็ซึ่งแน่นอนค่ะว่า
ตัวแทนเลย
สิ่งของที่เรานำมาวันนี้นะคะก็ได้มาจากการสนับสนุนจากเพื่อนอีจันสังคมอีจันนะคะ
เสียชื่อครับมีสองรายไม่เสียชื่อคนแม่บ้านห้าพัก
ก็สนับสนุนมานะคะทั้งแชมพูนมนะคะแพมเพิร์สแล้วก็ข้าวสารนะคะ คนก็มารอรับกันเต็มศาลาเลยนะคะ
ครับ นายชาญสาวลีครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะขอลงไลฟ์สดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็นรูปภาพความประทับใจให้กับลูกเพจ
สองก้อน ชาญสาว ให้
ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
เดี๋ยวมีตัวแทนรับนะ รับแทนพี่ชาญสาวลีครับขอบคุณไปได้ครับขอบคุณรับแทนนะครับขอให้ด้วย
คนที่มารอรับแล้วก็ทีมของอีจันแล้วก็ชมรมสื่อออนไลน์ภาคเหนือเนี่ยมีความ แบบใจฟูแล้วก็
ครับคนต่อไป
ดีใจมากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็นอัลบั้มให้ลูกเพจดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รหัส สหัส สหัส